สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆคน ตอนนี้โอเอกะอยู่ที่หน้าเซ็นทรัลพระราม 9นะจ๊ะ <laughs> อยู่แต่หน้าห้างฟอร์จูนทาวน์เนาะ ตอนนี้ก็รถก็หลายเนาะพี่น้อง <laughs> พากไปแบบเขินๆเนาะ ข้อยก็ได้ <laughs> มาพากอยู่ฮ้าน เพราะว่าตอนถ่ายมันบ่นเนาะพี่น้อง ก็เลยบ่ได้พากหั้นนะ ตอนนี้ก็สิพาพี่น้องลงไปเบิ่งอันนั้นเนาะ ลงไปเบิ่งอันทางรถไฟใต้ดินหั้นนะพี่น้อง แบบทางอิหยังเกาะ <laughs> อันข้ามทางหั้นนะ เป็นอุโมงค์ใต้ดินหั้นเด้พี่น้อง ทางลงอันน่ะ MRT นะพี่น้อง เพราะว่าอยู่นี่มันก็สิมีแบบเป็นสะพาน บ่มีสะพานลอยเนาะ แต่ว่าเฮาสิข้ามทางโดยการลงไปทาง MRT หั้นนะ มันมีทางข้ามถนนเนาะพี่น้อง โอ้ยละเนาะ พากผิดพากผิดไปละบาดนี้ เอ้า คันอิหยังก็เบิ่งไปนำกันเนาะพี่น้อง ข้อยก็บ่จื่อพี่น้องเอ้ย ถ่ายมามื้อวานนี้เพิ่นว่าบ่จื่อว่าข้อยสิเว้าจั่งใดหั้นนะ <laughs> ทางออก 1 บ่อนเฮาลงมาเนาะ หน้าห้างฟอร์จูนทาวน์ก็เป็นทางออก 1 เนาะ ทางออก 1 กับทางออก 2 อะ มันอยู่ฝั่งตรงข้ามกันเนาะ ทางออก 2 ก็คืออยู่หน้าเซ็นทรัลพระราม 9 หน้าห้างแกรนด์หั้นนะ เด้เนาะพี่น้อง ถ้าเฮาย่างลงมานี่ เฮาก็สิสังเกตเบิ่งเนาะ เขาเจ้าก็สิมีป้ายบอกหั้นนะ ลงมาจาก โอ้ย ลงมาจากประตู 1 ก็สิลงมาตืดลงมาแล้วเขาเจ้าก็สิมีทางให้เนาะ ถ้าแนมไปฝั่งนั้นก็สิมีแนวขายหั้นแหละ เครื่องขายแหละพี่น้อง ถ้าเฮามาแต่ประตู 1 เนาะ ลงมา ลงมาแล้วก็เลี้ยวลงมาแล้วก็ฝั่งขวามือเนาะพี่น้อง บันไดเลื่อนฝั่งขวามือ พี่น้องสังเกตเห็นบ่ เอ้า อวยไปอิหยังทางนั้นบาดนี้ <laughs> พากไปคนละแนวละบาดนี้เนาะ อยู่ฝั่งขวามือนะพี่น้อง ฝั่งขวามือมันสิมีบันไดเลื่อนลง อันนั้นคือทางลงไป MRT เนาะ แต่ว่าต่อหน้านะ ต่อหน้าก็คือชั้นใต้ดินของห้างเซ็นทรัลพระราม 9 เนาะพี่น้อง มันเป็นชั้นใดวะ ชั้น B เนาะ ชั้น B พี่น้อง ใต้ดิน ชั้น B ใต้ดินเนาะ ขึ้นไปอีกเทิงก็สิเป็นชั้นใต้ดินอยู่ แต่ว่าเป็นชั้น G หั้นนะ อยู่เซ็นทรัลพระราม 9 มีสองชั้นใต้ดินพู้นเด้พี่น้อง โอ้ย น้องไง <laughs> อันนี้ก็ฮอดแล้วทางออก 2 เนาะ ทางออก 2 คืออยู่หน้าเซ็นทรัลพระราม 9 แล้วพี่น้อง แต่ว่าตรงไปนี่ ไปอิหยังเกาะ ชั้นใต้ดินเนาะ ชั้น B ว่าซั่นซะ ชั้นใต้ดินสุดๆเลย <laughs> สิพาเข้าไปชั้น B เนาะพี่น้อง ไปเบิ่งแนวกินอยู่ชั้น B พี่น้อง ป๊าด มันมีแต่แนวเป็นตากินทั้งนั้นเลยเด้พี่น้อง แนวเป็นตาแซ่บเนาะ <laughs> ข้อยอยากหัวเด้เนาะ พาพี่น้องมาวินหัวนำอิหยัง <laughs> วินหัวนำคลิปก็พอแรงแล้วนะ ยังมาวินหัวนำอันการพากย์อยู่เนาะพี่น้องเอ้ย ข้อยก็บ่ถนัดคือกัน เว้าบ่เก่งเนาะ จั่งใดผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำพี่นำน้องหลายๆเนาะ วินหัวไปนำกันเนาะ แล้วก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมอันการเฮ็ดคลิปแบบวินๆเนาะ <laughs> วินในขณะนี้บ่แม่นวินชนะเด้พี่น้อง วินหัว <laughs> เออ เอาเบิ่งไปนำกันเด้อ โอเอก็หลงแล้วพี่น้อง เอาพามาเบิ่ง อันนั้นก็บ่มีดอกเนาะพี่น้อง ใช้มือนะ มันบ่ถนัดแล้วใช้อันนั้นน่ะ อันแนวควบคุมกล้องมันเหี่ยเด้พี่น้อง มันเหี่ยถิ้มแล้วก็หาซื้อบ่ได้เนาะ ก็เลยบ่ค่อยได้ใช้พี่น้อง เอามาเบิ่งแนวกินบัดนี้ อันนี้เป็นร้านเมี่ยงปลาทูเนาะ <laughs> คล้ายๆกับเมี่ยงปลาเผาหั้นแหละพี่น้อง แต่ว่าเมี่ยงปลาทูคนละแบบเนาะ เมี่ยงปลาเผาเราเผาเอา <laughs> ปลาทูเขาจะทอดเอานะพี่น้อง แล้วก็มีอิหยังอีก โอ้ย ข้อยสิพากข้อยก็ลายตาคือกันเด้พี่น้อง โอ้ย อันนี้ร้านอิหยัง หมากม่วง ไปเรื่อยๆเนาะ <laughs> ตอนถ่ายก็ถ่ายไปเรื่อยๆ เอ้า บัดมาพากย์ก็ลืมพี่น้อง <laughs> อันนี้ร้านข้าวหนุ่มเนาะ มั่วซั่วเนาะ <laughs> ไปกับโอเอบ่มีอิหยังแน่นอนเนาะพี่น้อง ไปเรื่อยๆ <laughs> อันนี้อิหยัง ข้าวปุ้นเนาะ ข้าวปุ้นแหละ อันนี้มาอิหยัง โอ้ย ร้านทับทิม ร้านน้ำหมากไม้นะเนาะ น้ำส้ม น้ำทับทิม น้ำเสาวรส น้ำหมากนอดบ้านข้อยนะ <laughs> เอ้ย อันนี้ทางข้างก็ซ้ายมือนี่สิเป็นหมากสาลีต้มเนาะ โอ้ย ต้มคักต้มแน่แท้เนาะ ต้มจนเหลืองอ่อยหอย <laughs> อิหยัง ขนมปัง ขนมปังโคตร อิหยัง โคตร โคตร <laughs> แล้วก็ร้านนี้ โอ้ อันนี้นี่ถูกใจพี่น้อง ถูกใจ ปาติโต สมูทตี้ว่าซั่น แล้วก็อิหยังอีก โยเกิร์ต โยเกิร์ตสตรอเบอรี่ เออ เป็นตาแซ่บเด้พี่น้อง น่าสนใจ น่าสนใจพี่น้อง เอา เตะตาข้อยแล้วบาดนี้ <laughs> ตาสิโตบอยู่บ่เนาะ มันก็เป็นตาสนใจเด้พี่น้อง เออ โอ้ อันนี้เขาเจ้าก็จัดเป็นอันนี้เนาะ มันก็สิมีปั่นแตงโม แล้วก็สิมีปั่นบักนอดเนาะ ไปแล้วบาดนี้ ไปเรื่อยๆ มีหมากหมอกหมากไม้เต็มอาญะอยู่เนาะพี่น้อง <laughs> เป็นตากินทั้งนั้นเลย ส่วนว่าข้อยก็สั่งไปแล้ว ปั่นแตงโม แตงโมอิหยังเกาะ สมูทตี้หั้นนะ แตงโมสมูทตี้ <laughs> สมูทตี้ที่นี่ก็คือใส่อันนี้หยังเกาะ โยเกิร์ตทางลุ่มหั้นนะพี่น้องเอ้ย เอา ได้แนวกินแล้วก็ออกเด้พี่น้องเอ้ย บัดนี้ ทางย่างออกก็สิประมาณนี้เนาะ เออ ร้านขายเสื้อผ้าก็มีอันนี้อีกเด้พี่น้อง แต่ว่าก็ โอ้ย เอก็บ่กล้าอันนี้ดอกเนาะ เพราะว่าราคามันก็สิสูงแหน่เนาะ <laughs> มันก็มีแต่โตงามๆเด้แหละ งามอยู่แต่ว่าราคามันสูงเนาะ เดี๋ยวเราบ่ฟ้าวใส่ดีกว่า อดเอา อดเอา เดี๋ยวนี้กรอบเนาะ <laughs> กรอบคักกรอบแน่แล้วว่ามันแดด ย้านไหม้อีดอก เสื้อผ้าก็เป็นตาฮักตะมุตะมิ เออเนาะ <laughs> ถ้าเว้าจาบ่สุภาพจั่งใดก็ขออภัยนำเนาะพี่น้อง <laughs> ไปหาทางออกได้บัดนี้เราอยู่ไสล่ะคือหลายตาแท้เนาะพี่น้อง เอ้ามาร้านนี้ยังเตะตาคักโอ๊ยแต่ละ250ก็บ่แพงปานใดนะพี่น้องพอสู้ไหวอยู่สู้ไปอยู่ส่ำเดียวกับราคาของบ่อนเราขาย <laughs> มันก็ คืองามแท้พี่น้อง มันงามเนาะ แต่ก็แถวนี้ก็สิมีร้านของอยู่ของกินหลายเนาะว่าสิพาพี่น้องนั่งอยู่ห้างก็คือสิบ่เป็นตาปานใดเพราะว่าแต่ละบ่อนถ้าเราบ่ซื้อแนวกินอยู่ร้านเขาเจ้าเขาเจ้าก็บ่ให้นั่งเนาะพี่น้องเพราะมันสงวนลิขสิทธิ์หั้นนะ โต๊ะร้านของไผของมันเนาะ <laughs> เอ้ยร้านอิหยังโอ้ซูชิซูชิพี่น้องอ้อบ่แม่นเนาะร้านขนมปังของซูชิบ่หรืออิหยังวะ <laughs> ที่มีอันอิหยังเกาะน้อที่มีครัวซองต์หั้นนะแถวนี้ก็ อยากนั่งตากแอร์เย็นๆก็บ่มีบ่อนให้นั่งเนาะพี่น้องโอ๊ยจักข้อยสิไปนั่งไสล่ะบาดนี้ แต่ละร้านมันนี่เขาเจ้าบอกว่าสงวนลิขสิทธิ์ทุกร้านเลยโต๊ะใดก็นั่งบ่ได้เนาะ <laughs> แล้วข้อยสิไปไสพี่น้องบาดนี้ เอ้าก็สิเลาะไปนำมื้อนี้แหละเนาะ เดี๋ยวหาบ่อนนั่งก่อน ที่โต อะไรร้านที่เป็น top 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 ของห้างเนาะ ท็อปว่าซั้น คักๆพี่น้องคักอีหลี คันซั้นก็สิขึ้นไปชั้นใหม่เนาะพี่น้องขึ้นไปอันนี้พวกหั้นโอ้ยอยู่ชั้น B เนาะก็สิขึ้นไปชั้น G พี่น้องชั้น G ก็ยังบ่แม่นชั้นนั่นนะ บ่ได้อยู่อันนั้นนะพี่น้องยังเป็นชั้นใต้ดินอยู่เนาะโอ้ยอยู่นี่มันคือมีหลายชั้นแท้เนาะพี่น้องป๊าดจักแม่นงามจักแม่นคักอันนั้นหลายชั้นคักเดะพี่น้อง พู้สีก็ฟรุ้งฟริ้งฟรุ้งฟริ้งอยู่นะ มันงามอีหลีเดะพี่น้อง แบบเลี้ยวไปทางใดก็เลี้ยวเลี้ยวอิหยัง <laughs> อันนี้ชั้น G เนาะชั้น G สิไปไสบัดนี้สิขึ้นไปชั้นหนึ่ง อันนี้ชั้น G เนาะโอ้ๆลายตาพี่น้องโอ๊ยเนาะ ไปๆๆๆพี่น้องไปนำกัน <laughs> พากมั่วซั่วไปแล้วเนาะข้อยบัดนี้เนาะไปขึ้นไปชั้นหนึ่งเลย <laughs> ลายตาไปนำกันเนาะพี่น้องโอ้เลี้ยวไปทางลุ่มก็โอ้โฮคนเดินห้างหลายเนาะพี่น้องอยู่นี่เนาะ เลาะหาแนวกินบ่ซื้อของอิหยังบ่เพราะว่ามันมีแต่แนวเป็นตากินเป็นตากินพี่น้องเหลียวเห็นอิหยังก็เป็นตากินเนาะ มันเป็นแนวเป็นตากินน่ะนะ <laughs> ของก็น่ารักเนาะเสื้อผ้าก็มีแต่ตัวงามๆของเล่นก็มีแต่อันตะมุตะมิหั้นนะพี่น้องของตกแต่งอิหยังหลายๆหั้นนะ มันน่ารักเดะพี่น้องเอ้ย <laughs> อันนี้ก็อยู่ที่ชั้นหนึ่งแล้วเนาะพี่น้องหาบ่อนนั่งก็บ่มีอีกคือเก่าอิหยังอันนี้ร้านมันเผา มาเผามันในห้างบาดนี้พี่น้อง เห็นแต่ทางออกเลยเนาะเดี๋ยวสิพาออกไปอยู่นอกซะดอกพี่น้องเอ้ยแถวในห้างเขาเจ้าบ่ให้นั่งหั้นเด้เห็นอ้ายนี่นั่งโอ้บ่แม่นเนาะอ้ายนี่เลา เป็น Grab <laughs> ได้กินจักเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้อง มันก็ดูดบ่ขึ้นมา มันถือตอนโยเกิร์ต <laughs> ว่าจะให้ไข่ข่อยก็ใส่หมดแล้วเนาะ นี่สมูทตี้สตรอเบอรี่ ใส่โยเกิร์ตพี่น้อง อิหยังล่ะคือสมูทตี้ <laughs> ใส่ขาดของหวานบ่ได้ ป้าดพี่น้องว่าสิมันหวานสมแบบ สมโยเกิร์ต <laughs> ทั้งสมสตรอเบอรี่นะ ได้กินแล้ว ว่าจังสีเนาะโอเอใหญ่บอนเฮ็ดงานใหม่แต่กับเจ้านายเก่านี่แหละพี่น้องก็เจ้าเปิดสาขาอีกหนึ่งสาขาเนาะ ก็ได้ใหญ่บอนเฮ็ดงานก็เลยมาย่างหาเบิ่ง ทางมาหานะสิมาจังใดจากที่พักเนาะพี่น้องมันก็ใกล้ขึ้นกว่าเก่าค่ะเด็กพี่น้องทั้งรถติดทั้งไกลขึ้นแล้วก็ หนทางแท่นี้มันก็สลับซับซ้อนเนาะสายรถเมล์ก็บ่ค่อยสิมาฮอดปานใดหั้นเดะ สายรถเมล์โอเอย่านว่าได้มาฮอด2ต่อ3ต่อหัวยากสายรถเมล์ตัวเดียวโอเอบ่ค่อยเห็นผ่านหั้นนะพี่น้อง ไปหูก็บอกแหน่เด้อว่า แถวอันน่ะ จากถนนเพชรบุรีมา หาเซ็นทรัลพระรามเก้าอะนะพี่น้อง นั่งรถแบบนั่งรถเมล์สายใดเนาะ เพราะว่าเท่าที่เห็นกะ ขนาดนั่งรถไฟฟ้าก็ยังสองต่อเลยเนาะ <laughs> นั่งรถไฟฟ้าสองต่อเนาะแต่ว่า นั่งรถเมล์โอเอบ่เห็นสายที่ผ่านทางบอนโอเอพักเลย <laughs> เห็นแต่ มันบ่เห็นเนาะพี่น้องบ่มีบ่ฮู้ว่า สายใดนะมันสิมาฮอดแล้วก็จักสิไปต่อรถเมล์หม้องใดเนาะพี่น้อง <laughs> คันต่อก็น่าสิยากอยู่เพราะว่า รถติด <laughs> ไปยืนหาเมื่อยแล้วก็มาหาเลาะเนาะพี่น้องแถวนี้ก็บ่มีอันนั้นเนาะ บ่มีสะพานลอยรถหลายโอเอก็เลยลงไปอันนั้น <laughs> ลงไปทางใต้ดินพุ่นเนาะพี่น้องก็เลยอันน่ะก็เลยเห็นแนวกินหั้นนะ <laughs> อยู่ในนี่เนาะพี่น้องถ้าว่า ไผที่มองหาสะพานลอยน่ะบ่มีเด้อพี่น้อง มันสิมีแบบเป็นทางใต้ดินหั้นนะย่างลงอันทางลงรถไฟฟ้าใต้ดินมาเนาะแต่ย่างข้ามทางอ่ะมาทางใต้ดินเนาะพี่น้อง อันนี้บอกผู้ที่ยังบ่ฮู้เนาะ ให้ถามผู้ที่ฮู้แล้วก็แล้วเนาะพี่น้อง <laughs> บ่ได้สอนเด้แต่ว่าแบบแนะนำเนาะแนะนำโอเอก็หาก็สิเคยเห็นเด้ถ้าพี่โอเอก็แนมหาสะพานลอยหั้นแหละโอเอก็ถามเขาเจ้าเนาะเขาเจ้าว่าแถวนี้บ่มีสะพานลอยต้องย่างไปทางรถไฟฟ้าใต้ดิน แต่โอเอก็ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งแล้วเนาะว่า เขาเจ้ามีป้ายแนะนำเนาะพี่น้องถ้าสิไปทางใดก็เฮาก็ต้องเบิ่งป้ายเนาะ แต่ตอนนี้โอเอขอ จักบาทเนาะ <laughs> แล้วก็ต้องไปอันนั้นอีกเนาะเพราะว่ามื้อนี้โอเอมากับเจ้านาย ยังรอเฟอร์นิเจอร์อยู่เนาะก็เลยมาหาย่างเลาะเบิ่งทางก่อนเนาะ เพราะว่าห้างสิเปิดวันที่ 1นี้เนาะพี่น้อง จั่งใดคลิปนี้ก็ ขอฝากไว้ส่ำนี้เนาะก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนที่ให้กำลังใจน้องโอเอมาตลอดเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายเนาะพี่น้องพ้อกันคลิปหน้า